แล้ว sound ดีมาก
여전히
แล้ว sound ดีมาก อุ้ย sound เลิศอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้วันนี้ ฉันรอดู ตรงนี้ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับฟุกในช่องสิแบบนี้วันนี้เราจะมาดู ORANGE BLOOD Concept Trailer ของ ENHYPEN นะครับทุกคนก็คือเป็น feel แบบเป็นคอนเซปต์มีความแบบเล่าเรื่องมาอย่างนี้นะครับทุกคนแต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าส่วนตัวคลิปนี้ยังไม่ได้ดูแต่ว่าเห็นภาพที่แบบแคปมาแล้วเพราะว่าไปอ่านในนี่มาแล้วที่แบบคนเขาวิเคราะห์ต่างๆนานาในทวิตอะไรแบบนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากอ่านก็ลองไปหาในทวิตเนาะแบบเหมือนจะมีหลายทวิตอยู่ก็แล้วแต่ว่าแบบเราจะดูของใครแล้วการต่างๆนานาการวิเคราะห์ของแต่ละคนที่เหมือนเขาคิดมาหาข้อมูลอะไรเงี้ยมาเสริมต่างกันก็ลองไปเลือกดูนะครับทุกคนแต่ว่าในคลิปนี้ไม่มีแน่นอนการวิเคราะห์อะไรต่างๆนะครับทุกคนเพราะว่าแค่ฟุกไปอ่านนะทุกคนแค่เราไปอ่านที่เขาวิเคราะห์อะสมองเราก็เริ่มบวมละเอาจริงแค่เราอ่านอะแค่เขาคิดให้เราแล้วนะคิดให้เราเสร็จสรรพและแคปมาแล้วว่าแบบโอ๊ยพอสีนี้พอโทนนี้มันให้มูดอะไรกับเราแค่นั้น สมองเราบวมละถ้าเราคิดเองเนี่ยไม่น่าจะมีวันนั้นได้นะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้ก็ตัดสินใจมา react เพราะว่ายังไม่ได้ดูตัวเต็มจริงๆยังไม่ได้ฟัง sound ฟังเสียงอะไรเลยยังไม่ได้เห็น mood ภาพขยับได้เลยนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมาดูไปพร้อมกันซึ่งก็คิดว่าน่าจะดูแบบ feel ภาพรวม inner การแสดงของน้องนะครับทุกคนแต่ว่าเอาจริงแบบแอบตั้งมาแล้วว่า3อย่างที่เราควรจะดูในคลิปนี้นะครับทุกคนก็คือความหล่อความหล่อความหล่อจบไปดูเลยนะครับทุกคนกับ ORANGE BLOOD Concept Trailer ของ ENHYPEN จ้ะเอาจริงๆเขาทำเวอร์มากนะ mood ภาพอะไรเงี้ย ฟิล์มสุดๆอันนี้ในหัวรู้ละเพราะว่าอ่านมาละ
그래도 난 살고 싶어.
อันนี้ฟุกเปิดซับไทยไว้ให้ด้วยนะครับทุกคน เผื่อบางคนแบบอยากอ่านซับไทย แกเนี่ยแล้ว mood ภาพสวยมากเลยอะ ขอ sound ดังๆเลิศๆ และ sound เลิศอะ เป็น feel ลอยมาเกยตื้นงี้ไหม
여전히 남아있는 내 안의 어둠이 너를 다시 다치게 하진 않을까? 아무런 힘도 없는 내 가
ซาวดีมากเลยอะ
우리의 사랑을 지킬 수 있을까?
ชีสวยเกิน เฮ้ยเขาแบบว่าทำจอไม่เต็มด้วยนะ ภาพสวยมากโอ้โห ภาพสวยมาก เล็บสวยมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยซีนนี้ภาพ แสงดีมากชอบมากๆเลยตาสวยมากเลยอ่ะ อ๋อแล้วกับภาพนี้อ่ะ แล้วเพลงนี้อ่ะ ว้าว
You ready? Two.
โอ้ และภาพสวยมากเป็น feel ว่าแต่ก็ยังยิ้มอยู่หล่อมากเลย หล่อมากเลย
영원할 것 같았던 힘은 나를 떠났고 세상 어떤 것도 유한하지 않음을 이젠 안다.
โอ้น่ารักอ่ะหมุดภาพดีมากเลย อันเนี้ยดีมาก แกสวยมากเลยอ่ะ โอ้ชอบมูดนี้มากเลยอ่ะ อันนี้ซีดละ นี่จะซีดขึ้นละ โอ้ยโอ้โอ้วันนี้ ฉันรอดูตรงนี้ มีความหมุนแล้วก็เป็น transition เบาๆ สัญลักษณ์เขาเยอะมากเลยอะ symbolic เขาเยอะจริงก็ดีแล้วแหละที่แบบเราไปอ่านวิเคราะห์มานะครับทุกคน ภาพสวยมากเลยอะ เนี่ยแล้วใครมันจะไปดูทัน
지 금 이 순간 모든 걸 걸고 난 후회가 남지 않도록 최선을 다해 너를 사랑하려 한다.
โอ้ยโอ้ยจะกอแล้วเดี๋ยวค่อยกออีกรอบแล้วกันเนาะ
괜찮아. 먹어봐. 어때? 맛있지?
응.
อืม เริ่มยัง เริ่มละ เนี่ยแต่เขาเลิศนะเว้ยคือมันเป็นแบบว่า กลับมามืดก่อนมืดส้มก่อนดำส้มก่อนแล้วค่อยมาเป็นอีกซีนหนึ่งที่แบบขัดอารมณ์ไปอีกอารมณ์นึงเลยอะอีกเรื่องไปเลยอะแต่ตอนนู้นเลิศนะ หน้าตอนนู้นผมเนี้ยหน้าเนี้ย สวยมาก ดูดี แก แล้ว production อันนี้แอบน่ากลัวอยู่ เนี่ยหน้าตอนนู้นเลิศมากเลยอะ ซาวอะไรเงี้ย อ๋อขนลุก อุ้ย อุ้ยซาวเลิศอ่ะ โอ้ย อุ้ยซาวเลิศมากเลยอ่ะ เธอซาวเลิศ ชีได้ไปแล้วไง ชีได้ไปแล้ว ก็อยู่นิ่งๆไม่ได้อะไร ปล่อยชิล ฟงมันต้องมีบีทนี้แน่เลยอะ โอ้ยมูดสวยมากของอันเนี้ย เฮ้ยทำสวยมากเลยอ่ะ มูดดีมากอ่ะ นี่คือเซตมาแล้วเนาะ หัวใจที่มีดอกไม้บาน ORANGE BLOOD เหรอรอบนี้จะ ก็เพลงรักไหม feel จีบไหมแบบหัวใจที่มีดอกไม้บานอีกไหมอะไรเงี้ย เออใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะเหมือนที่ใครบอกว่าจะมีความสดใส <laughs> ที่เขาบอกว่ามันจะมีความสดใสใคร spoil ไว้นะแต่คือขอชื่นชมนะว่า sound ดีมากแล้ว production ต่างๆคือแม่งเป็นขั้นแบบหนังแล้วอ่ะเป็นแบบซีรีส์แบบ Netflix เลยอ่ะเข้าใจป้ะเป็นขั้นนั้นเลยเป็นแบบบางทีดีกว่าซีรีส์บางเรื่องอีกอ่ะแต่ว่าด้วยความที่เขาทำสั้นมันก็เลยลงทุนตุ้มตามไปเลยใช่ไหมล่ะแล้วคือซีนแต่ละซีนอ่ะดีมาก sound น่ากลัวมากเธอหลอนนะเอาจริงๆแล้วอ่ะก็ถือว่าได้รับการ spoil มาก่อนเพราะว่าโฟกไปอ่านวิเคราะห์มาแล้วนะครับทุกคนก็พอมาดูจริงๆอ่ะเหมือนทำให้เราได้รู้เรื่องมากขึ้นแบบไม่ได้สูญเปล่าไม่ได้แบบเห็นเอ๊ะอันนี้อะไรอันนั้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบโฟกก็ไปดูมาแล้วว่าแบบsymbolic เนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเป็นยังไงบ้างสถานที่ตรงนั้นก็คือเป็นยังไง แต่ละคนแต่ละอารมณ์เนี่ยมันรู้สึกยังไงอย่างแบบมันมีบางซีนที่แบบมันสั้นมากอะที่เขาบอกว่ามันเป็นการกำเสื้อข้างหลังเหมือนแบบเป็นการแบบตอนนี้คือควบคุมสำเร็จแล้วอะไรแบบนั้นอะประมาณนั้นนะของ1คน1ทวิต1หัวข้อคือมันสั้นมากอะจนแบบว่าเราไม่สามารถดูได้จริงๆอะทุกคนและแบบบางซีนมันสั้นจริงๆอย่างซีนแบบอีรวมดอกไม้ไป ริมทะเลอะไรเงี้ยมันคือตอนที่ไปอ่านมามันก็มันดูแบบมีเนื้อเรื่องมีเรื่องราวอะไรของมันเป็นสัญลักษณ์ของมันมีความหมายของมันแต่ว่าซีนมันก็มาสั้นๆน้อยๆมากๆซึ่งบางทีอ่ะเขาไม่ได้ให้เราโฟกัสเลยอ่ะเขาไม่ได้ไปโฟกัสมือแต่ว่าถ้าเราดูในเฟรมจริงๆอ่ะพอไปตั้งใจดูจริงๆแคปมาดูจริงๆอ่ะมันจะเห็นว่ามันมี symbolic อันเนี้ยซ่อนอยู่เล็กๆจริงๆอ่ะเธอแล้วมันดีมากแล้วพอมาดู sound อ่ะ sound มันดีมากแล้วการตัดต่ออะไรเงี้ยคือมันดีมากมันชอบซีนนั้นมากมันดูเป็นกึ่ง transition เบาๆเพราะว่าเขาใช้การหมุนนิดนึงแล้วก็แบบเหมือนหมุนมาอีกนิดนึงให้มันกลายเป็นโทนดำส้มอะไรแบบเนี้ยขอดูอีกรอบอันนี้ขอกอเพราะว่ามันมีบางซีนที่เราอยากกรี๊ดมากๆนะครับน้องยังจงวอนของเรา บ้า คนบ้า ฉันคนบ้า ฉันเป็นบ้าอยู่ตอนเนี้ย อุ้ยแต่ว่าซีนแรกอันเนี้ยสวยมากเลยนะฉันชอบ mood tone มากเลยอ่ะอันเนี้ย ซีนเนี้ยคือซีรีส์เลย คือซีรีส์ดีๆเลยคือหนังดีๆเลยอ่ะ ซีรีส์บางเรื่องยังทำขนาดนี้ไม่ได้เลยกับ mood tone แบบเนี้ยมันสวยมากเลยนะฟุกชอบมากเลยอ่ะ อันนี้คือมันเป็นของเก่าไหม
그래도 난 살고 싶어.
เนี่ยซีนเนี้ยสวยมากเลยอ่ะ เขาทำสีสวยมากเลยอ่ะ คือถ้ามันจะเป็นการ dark อ่ะแล้วมันเป็น dark แบบเนี้ยฟุกชอบโทนนี้นะ อันนี้คือส่วนตัว แล้วลืมตามาเห็นอะไรแบบเนี้ย แล้วซีนเนี้ยสวยมากแล้วมันน่าจะเป็นมุมแทนสายตาตอนนูไหมแบบลืมตามาเห็นอะไรเงี้ยแล้วสวยมาก สวยสะกดของจริงนี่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  เนี่ยที่แบบไปอ่านมาว่าแบบมันมีพระจันทร์ด้วยดูรอบแรกไม่เห็นนะมาเห็นรอบนี้แบบเหมือนแบบว่าเอ้ยเขาให้แบบมันมีพระจันทร์อยู่นะแกฉันดูรอบแรกฉันไม่เห็นนะเมื่อกี้ แล้วก็มานึกได้ว่าอ๋อในวิเคราะห์เขาเขียนว่ามันมีพระจันทร์อยู่ด้านหลัง ดูรอบแรกมันมองไม่เห็น หล่อมากแต่ละองค์ เป็น feel ว่าช่วย feel ว่าอะไรแกล้งๆ หล่อมาก นี่เป็นไงล่ะแต่ว่าซองฮุนคนเดียวที่ไม่เปียกเป็นไงล่ะ แต่ว่าซีนเนี้ยเลิศมากเลยอ่ะ แล้ว sound ดีมาก
여전히
แล้ว sound ดีมาก มันดูแบบว่า รอดแล้วเข้าใจปะ โอ้แล้ว sound ดีมากเลยอ่ะ
여전히 남아있는 내 안의 어둠이 너를 다시 다치게 하진 않을까? 아무런 힘도 없는 내가 우리의 사랑을 지킬 수 있을까?
โอ้ยซีนนี้ดีจริง
힘도 없는 어둠이
ซีนนี้ดีมากและ sound ดีมากเขาเลือก sound มาดีมากเลยอ่ะ
여전히 남아있 는 내 안의 어 둠이
แล้วน้องเล่นดีมากเลยเข้าใจไหม
너를 다시 다치게 하진 않을까?
เข้าใจไหม
아무런 힘도 없는 내가 우리의 사랑을 지킬 수 있을까?
หล่อมาก สวยมากสวยจริงอะสวยจริงแต่เนี้ยตัดมาเลยแต่ว่าชอบความที่ตัดแล้วนิ่งแล้วเงียบอะไรเงี้ยเออมันก็เลยไม่ขัดขนาดนั้นอะ แต่อันเนี้ยสวยมากโอ้โหขนตายาวมากอะ มาก ตาสวยมากหนูลูก โอ้โหขนตายาวมากมากๆอยากได้แบบนี้ต้องทำยังไง ฮะหนู ตาสวยมากเลยขอดูอีกเดี๋ยวป้ามันแบบมันสวยจริงแล้วคือ ถ่ายสวยมากอะ แกแล้วดูแบบ ดูม่านตารู้ม่านตาขยาย เลิศป่ะ ของจริงป่ะนี้ถ่ายจริงหรือว่าทำ CG หรือว่าใช้ CG ช่วย สวยมากชอบโทนนี้มากเลยอะ หวังว่าใน MV จะเป็นโทนนี้นะที่บอกว่าสดใสอะ ชอบโทนนี้ แล้วหนูลูก เนี่ยสดใสมากเลยอะ แอบยิ้มแค่เห็นจองวอนวิ่ง
비춰주기 전에 It was dark, it was dark 어두웠지 네가 날 깨워주기 전에 네 손에 꽃 한 송이 날 보며 환히 웃는
อ้าย อ๋อคือมันเป็น feel ว่า เขาตัดซีนโดดน้ำมาแทรกใช่ไหมเออเพราะว่าเจอะล้มตั้งแต่ตอนนี้แล้วที่เป็นแผลอะเอออ่ะ
손 에 꽃 한 송이 날 보며 환히 웃는 너의
แล้วเพลงดีๆอ่ะ แต่เนี้ยซีนเนี้ย
2, 1.
ซีรีส์วาย แล้วเป็นคู่ที่ถูกต้อง
Two, one.
แล้วสายตาเลิศเข้าใจป้านั่นตอนแบบพร้อมไหมแล้วสายตาพี่ซึงอะ
Ready?
ดูดิ
Two, one.
เลิศจะตายไป เลิศอ่ะนี่เป็นเจล้ม แต่เป็น feel ว่า ฉันมีความสุขที่ฉัน บาดเจ็บได้ อะไรได้เป็นชีวิตใหม่ อันนี้หล่อมาก แล้วทำไมให้คนหล่อมาอยู่ติดกันขนาดนี้ทำใจไม่ได้แล้วเป็นรอยยิ้มเจรอยยิ้มนี้เข้าใจไหมล่ะ แล้วต่อด้วยซองวอนเลย หล่อ อ่ะ
영원할 것 같았던 힘은 나를 떠 났고
ซีนทำผงทำแผลอะไรเอ่ยใดเรา
세상 어 떤 것도 유한하지 않음을 이 젠 안다.
เนอะพี่ซึ้งน่ารักอ่ะ เรียกว่าไปอ่ะ ปล่อยน้ำเลย
영원 할 것 같았던 힘은 나를 떠났고 세상 어떤 것도 유한하지 않음을 이젠 안다.
เอ็นดูอ่ะนี่มันเริ่มซีดแล้วสีมันซีดไปละ จะเป็นผมสีนี้ไหม MV หรือว่าเป็นอีกลุคนึงแต่ผมสีนี้นิกกี้หล่อนะนี่ มีโซนละ อ๋ออันนี้น่านิกกี้ มันเนี้ยเลิศซีนเนี้ยก็เลิศแต่ว่าซีนนี้มันจะจ้าไปแล้วไงเป็นโทนจ้าละ แต่หน้านิกกี้เลิศมากเมื่อกี้ นี่เป็นไงล่ะ แล้วเป็น contem เลย ซีนนี้แหละ ซีนนี้แหละ แล้วเป็น contem เป็นอะไรไปเลย แล้วเป็น contem อ่ะ แล้วเป็น contem กลางแบบธรรมชาติอ่ะ แล้วน้องเต้นเลิศอ่ะมันเป็น contem แบบน้องเต้นเลิศอ่ะ นี่เกียร์หมุนตัวเลิศ ขอดูกระโดดหมุนตัวสักหน่อยนี่กี่หมุนตัวเลิศจริงฉันพูดเลย ขนาดเต้นกับดินอะ แต่ซีนเนี้ยเลิศมาก หล่อโว้ย นี่แล้วอันเนี้ยคือมันเป็นแบบว่ามันมี symbolic ของการแบบเต้นท่านี้ ถามว่าเรา รู้เรื่องจริงไหมไม่รู้แต่ว่าเราเลือกเชื่อไปแล้ว ก็เวลาใครไปอ่านวิเคราะห์อะไรก็ใช้วิจารณญาณนะครับทุกคนก็แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อใครจะไม่เชื่อหรือว่าใครมีความรู้มีทฤษฎีของตัวเองอะไรเงี้ยก็แบบ ก็แทรกไปก็ถือว่าเป็นการรับรู้ว่าคนอื่นเขาตีความแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับทุกคนประมาณนั้น เนี่ยแต่ว่าซีนเนี้ยสวยเพราะมันเป็นหมุนแล้วอันนี้มันก็ยังแบบมันมีความหมุนนิดนึงแล้วเปลี่ยนสี มันเป็นการเหวี่ยงมาข้างเดียวกันไง เข้าใจอะไรแล้วมันก็มืด เฮ้ยเพิ่ง แล้วใจคือใส่แว่นอะ ใส่แว่น เนี่ยซีนเนี้ยมันมาสั้นๆมากเลยนะคือมันตัดมาแบบสั้นๆเลยอะ อยู่ใต้น้ำแกอยู่ใต้น้ำยัง หล่อมาก บุตรแห่งโพไซดอนสุดๆอะ ซีนนี้หล่อแต่ว่าเสื้อผ้าดูแบบใหม่ขึ้นอะ เนี่ย ซีนเนี้ย คือมันเป็นภาพรวมเลยนะเว้ยการกำเสื้ออยู่ข้างหลังอะคือมันเป็นแบบซีนสั้นๆแล้วมันสั้นมากแล้วคือ มันอยู่แค่จุดเล็กๆอะ มันไม่ได้เป็นโฟกัสเข้าไปด้วยนะ ทั้งแบบซูฮาแล้วก็ตอนูเลยที่แบบมีความล้วงกระเป๋าเป็น symbolic เล็กๆที่เราเลือกเชื่อของคนที่เขาวิเคราะห์มานะครับทุกคนประมาณนั้น แต่ใดๆเอ่ยจองวอนแกแค่เห็นเขาหลังฉันก็หวีดน้องได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
지금 이 순간 모든 걸 걸고
คือถึงจะตัวบางนิดนึงแต่ว่าเขามีร่างไง
지금 이 순간 모든 걸
ขอดูหลังจองวอนหน่อยเหอะ หยุดดี
지금 이 순간
หยุดดี
모든 걸 걸고
หยุดหวีดเขาดีเนี่ย
난 후회가 남지 않도록
หวีดตลอดเลยนะเดี๋ยวนี้
최 선을 다해 너를 사랑하려 한다.
อะไรอะไรก็จองวอนอย่ามาแซวฉันนะฉันแซวตัวเองได้ฉันรู้ตัวเองอยู่ เนี่ยซีนนี้ก็เลิศแล้วมันมาเป็นดำส้มแล้วอ่ะเข้าใจปะ
괜찮아.
ซึ่งแบบ
먹어봐.
ยังเป็นเนื้อเรื่องที่มีความสุขอยู่แล้วมันค่อยตัดไปอีกมูดนึงเลยอ่ะ
맛있지?
แล้วซีนนั้นน่ากลัวมาก
응.
นี่เราซีนนี้น่ากลัวจริงอ่ะเธอ sound มันน่ากลัวมากเลยนะ แก sound มันหลอนมากอ่ะหลอนกว่าหนังผีบางเรื่องอีก แต่ว่าตอนหนูหน้าเลิศจริงนะเนี่ย ในคลิปเนี้ย หน้าตอนหนูเลิศมากอะ โครงทรงผมอะไรเงี้ย ซีนเนี้ยสวยมากนะเอาจริงน่ากลัวด้วย แล้วมันจะเป็น feel แบบว่ามันก็จะมี symbolic ของมันเป็นเหมือนแบบทางเดินที่พังทลายอะไรไปแล้วอะไรเงี้ย เป็นแบบเล็กๆน้อยๆแต่ทุกอย่างมีความหมาย แล้วการใช้ฟงใช้ไฟอันนี้คือไฟจริงปะเซตจริงปะ อันนี้น่ากลัวมากนะเอาจริงๆแล้วอะแล้ว sound แม่งน่ากลัวมากเลยอะ อันเนี้ยตอนซูฮาตัวปลอมมา อันเนี้ย sound เนี้ย แค่ sound หลอนมาก ได้ไปแล้ว แกแล้วก็หายไปแล้ว โอ้ยแต่ว่าซีนสุดท้ายมันก็ดราม่านะเว้ยสีหน้าน้องอ่ะแค่ดูสีหน้าน้องถ้ามีใครร้องไห้ฟุกร้องไห้ตามแล้วนะเนี่ย แค่นี้ก็จะร้องแล้วแค่นี้ก็เริ่มเบะแล้ว เริ่มวัตนาเบะแล้วเนี่ย ซาวอ่ะคือมันดีมากเลยเว้ยมันแบบ มันทำให้อารมณ์ถึงอ่ะ แล้วน้องแสดงเลิศอ่ะ จบ เลิศอ่ะ แต่ชอบมูลนี้อย่างที่บอกไปหลายๆรอบนะครับทุกคนแต่ว่า sound อ่ะเลิศมากด้วยตัว sound อ่ะมันทำให้หลายๆอย่างส่วนตัวเป็นคนที่แบบ อินกับ sound อ่ะถ้า sound ดีอ่ะมันส่งอารมณ์เข้าไปได้อีกเข้าใจไหมบางทีแบบ mood ภาพอ่ะมันดีแล้วแต่ว่าถ้า sound มันไม่ถึงอ่ะ อารมณ์มันก็ไม่ถึงด้วยเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่า อินกับอะไรที่มี sound ดีทำให้เราอินเราบิวมากขึ้นอ่ะโดยส่วนตัวแล้วนะครับทุกคนประมาณนั้นใครที่เป็นแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์คุยกันนะ เนี่ยมันอาจจะเป็นคอนเซ็ปต์จริงๆมันอาจจะเป็นอย่างนี้ป้าแบบ หัวใจที่แบบเบ่งบานแล้วความรักเบ่งบานแล้วไหม ได้ไหม เออ แต่ต้องไปอ่านที่วิเคราะห์จริงๆอ่ะพออ่านวิเคราะห์แล้วคือรู้เรื่องขึ้นเยอะอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาก็บอกนะว่ามันอาจจะไม่ใช่ ที่ถูกต้องจริงๆแต่เขาก็แบบวิเคราะห์ตามที่เขาคิดเห็นมาอะไรแบบนี้นะครับทุกคนใครเชื่อใครอะไรยังไงก็เชื่อเขาไป ฉันเลือกเชื่อเขาไปแล้วนะทุกคนพอมาดูมันก็แบบมีความแบบรู้เรื่องขึ้นมาบ้างอะไรบ้างนะครับทุกคนแต่คือมันดีมากเพราะว่า sound มันดีมากทำให้เราอินมากขึ้นนะครับทุกคนอย่างที่ฟุกบอกไปใครชอบอะไรยังไงคลิปนี้ดูยาวมากตอนแรกไม่คิดว่ารอบที่2อ่ะจะดูยาวขนาดนี้เว้ยแบบหลายรอบไงบางทีมันรออ่ะเข้าใจปะล่ะแล้วช่วงนี้เราก็แบบคลั่งรักไงนะครับทุกคนโปรดอย่ามาแซวกัน เพราะเดี๋ยว แล้วคือเราก็รู้ตัวไงว่าแบบช่วงนี้เราหวีดใครเยอะอ่ะแบบในเครื่องแบบรูปเต็มเลยเข้าใจไหมล่ะประมาณนั้นแหละทุกคน วันนี้มากันขำๆไม่ได้มาวิเคราะห์โชว์อะไรมาแค่ดูแบบว่ามาดูตัวเต็มจริงๆนะครับทุกคนเพราะว่าไม่ได้ดูเลยหลังจากนี้ก็รอ save รูปคอนเซปต์อะไรต่างๆนะครับทุกคนแล้วก็ให้ไป react อะไรก็คอมเมนต์คุยกันนะครับทุกคนช่วงว่างๆแบบนี้ที่แบบยังไม่มี EN_OCLOCK อ่ะก็จะหาคอนเทนต์อื่นๆมาแซมรอดู MV ตัวใหม่นะครับทุกคนประมาณนั้นไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ฟุกด้วยกดกระดิ่งกันด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ้า
I was far, I was far, I was falling. 네가 날 비춰주기 전엔.